สวัสดีครับ ผมวรวุฒินะครับจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับหรือที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับ พูดถึงในส่วนของ บ้านและที่ดินนะครับ ที่ดินราคาถูกเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ แล้วก็มีความต้องการในตลาดค่อนข้างสูงนะครับ ทางผมเองเนี่ยก็มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะครับ อยากจะนำเสนอนะครับ เป็นทางเลือกให้กับผู้ที่มีเงินไม่มากนะครับ สามารถที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเองได้นะครับ ราคาโครงการนี้นะครับ ที่ดินถมแล้วเริ่มต้นที่ 150,000 บาท โครงการจะเป็นยังไง ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะครับ ใครที่ดูช่องผมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้รีบร้อนพาไปโป๊ะอยู่ที่ที่เลย ผมจะมาเริ่มต้นที่ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก่อนนะครับ ที่ดินโครงการนี้นะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ห่างจากจุดที่เราอยู่นะครับ5นาที หรือระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร จากปั๊มปตทสระกระโจม ซึ่งขอเปิดตัวเลยครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทสระกระโจมไปครับ ไปดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ขออนุญาตกลับกล้องเหมือนเดิมนะครับผมไป นี่ครับ ที่นี่จะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เปิดตัวที่เนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมี นี่ครับ ร้านอาหารสำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปของผมนะครับ ก็ ผมจะบอกทุกครั้งนะครับ ที่ปตทสระกระโจมเนี่ยก็จะมีในส่วนของร้านอาหารนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วก็นี่ ผมได้สั่งกาแฟไว้แก้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปคุยไปดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารติดแอร์นี่แล้วก็ ทางด้านซ้ายมือนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของ กาแฟอเมซอนนะครับ ซึ่งที่เนี่ยผมบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาก็คือว่าสวยมาก นะครับ ใครที่มาก็อย่าลืมนี่ครับ ซื้ออาหารปลาแล้วก็ให้อาหารปลาคาร์ฟด้วย นะครับ ที่นี่มีปลาคาร์ฟเยอะมากครับ มีประมาณ 30-40 ตัวเลยนะฮะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหาร ก็จะมีครัวอีสานนะครับ ส้มตำผัดไทยกุ้งสดก๋วยเตี๋ยวนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของ สถานีเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ ซ้ายมือก็จะเป็นเซเว่น นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับของปั๊มปตทที่เนี่ยครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตลาดโรงเกลือสระกระโจมนะครับ เป็นตลาดขายของที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลย แล้วก็ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสี่แยกสระกระโจม เราตรงไปเนี่ยก็จะเป็นเซเว่น lotus นะครับ CJ แล้วก็ตลาดสดนะครับ ที่ดินจะเป็นยังไง ผมรีวิวในส่วนของความเจริญประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่ดินเลยครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับ วิ่งอยู่บนถนน 333 นะครับ เราเลี้ยวจากปั๊มปตทมาได้ประมาณสัก5นาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณแยกหนองสานแตนะครับ ตอนนี้พอเราถึงแยกหนองสานแตปุ๊บเนี่ยทางขวามือนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวรอไว้เลยเห็นไหมครับ จะมีถนนลาดยางนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น วัดอรุณ ธรรมเจดีย์ นี่เราก็เลี้ยวเข้าซอยวัดอรุณไปเลย ที่ดินเรานะครับอยู่ติดถนนลาดยางอยู่ในซอยนะครับ นี่ครับ เป็นไงเล่า ก็ซอยนี้นะครับค่อนข้างจะมีความเจริญสูงเลยนะครับซ้ายมือนี่ก็มีบ้านคนแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยถ้าเราไม่เลี้ยวนี่เราชนเลยนะก็จะเป็นบ้านชาวบ้านครับผมเป็นไงครับเพิ่งสร้างใหม่ๆเลย นี่เห็นไหมครับ แล้วก็โอ้นี่ครับตรงนี้มีโรงเรียนด้วยเด็กๆเลิกเรียนกันแล้ว ข้างหน้าเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นถังแชมเปญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประปาหมู่บ้านแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นประปาของอบต.ทะเลบก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถเลือกประปาได้เลยจะเอาเป็นของหมู่บ้านก็ได้เป็นของอบต.ก็ได้ โอ้มันสุดยอดจริงๆเลยครับ นี่ เอาละครับ แล้วพอเราขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอกับ นี่ ที่ดินของเราครับผมอยู่ซ้ายมือเลยเดี๋ยวเราไปรีวิวที่ หน้าแปลงอีกทีหนึ่งครับผม เอาละครับแล้วผมก็พาทุกท่านมาอยู่หน้าโครงการแล้วนะครับผมนี่ ดูครับ น้ำเป็นไงครับ น้ำสมบูรณ์นะนี่น้ำไหลตลอดเวลาเลยนะครับ โครงการเรานะครับมีถนนนะครับ ติดอยู่กับถนนลาดยางเลยนะครับหน้ากว้างที่เห็นถนนเนี่ยอยู่ที่6 เมตรนะครับทำการปรับถมเรียบร้อยทั้งแปลงนะครับ ทางด้านขวามือนี่ครับด้านขวามือที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับของท่านอื่นนะไม่ใช่ของเรานะมีขนาดประมาณ3 ไร่นะครับ วันนี้ผมรีวิวไม่เหงาครับเพราะว่าลูกน้องเยอะ <laughs> ลูกน้องเยอะมาเพียบเลยเดี๋ยวดูสิ ไม่เคยมีการรีวิวข้างไหนที่จะมีความสุขเท่านี้เลย ท่านคิดว่า2ตัวใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ <laughs> มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ที่ไม่เดินมาข้างหลังอีก2ตัวนะ <laughs> เอ้า มาดูเลยครับ ที่ดินนะครับจะมีทั้งหมด4ล็อกนะครับ ไม่รวมล็อกที่เป็นบ้านนะ นี่ครับ ก็ล็อกที่1นะครับที่ไม่มีบ้านนะครับก็จะเป็นที่ดินปรับถมแล้วขนาด200ตารางวานะครับก็คือหลักเขตจากเสานี้ถึงต้นกล้วยนะครับแล้วก็จากนู้นถึงตรงนี้นะครับ นี่ ครับ อันนี้คือล็อกที่1นะครับวิวก็จะเห็นถนนหมายเลข333นะครับ เห็นภูเขาไกลๆถามว่าเห็นไหมเห็นนะ2ลูกไกลๆ ถ้าซูมดีๆจะเห็นรถวิ่งอยู่นะครับตรงนั้นคือถนนหมายเลข333นะครับ เข้ามานิดเดียวถึงเลยนะครับ นี่ที่ดินปรับให้แล้วเรียบร้อยถมสูงให้แล้วสูงขนาดไหนมันลงไปท้องนามันจะยังไงอยู่นะแต่ลงให้ดูก็ได้ <laughs> อยาก present ว่ามันดีจริงๆครับใครจะซื้อที่อะครับ ท่านอย่าเน้นซื้อราคาถูกนะครับท่านต้องเน้นซื้อที่เขาถมแล้วและอยู่ได้จริงนะเพราะอะไรเพราะท่านมาถมที่หลังเนี่ยราคาถมอะถ้าไม่ใช่คนทำโครงการเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะอ่ะ แปลงนี้ครับนี่ครับพื้นเดิมเลยอันนี้คือพื้นเดิมนี่ดูความสูงนะครับ เป็นไงครับ ว้าว อันนี้ผมว่าเกิน50เซนนะ เกินไปเยอะเลยแหละ <laughs> ดูสิครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรา โครงการนี้เราได้ดินใกล้ผมก็เลยถมจัดเต็มให้เลยนะครับแบบเต็มๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ นี่ลืมบอกไปครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนตก ดูเลยครับ น้ำในนาเนี่ยน้ำขังเลย นี่เขาไม่ได้ปลูกข้าวนะ นี่คือนาที่เขาแบบทิ้งไว้เฉยยังไม่ได้ทำอะไรนะดูดิ นี่แล้วดูของเราเลยครับแห้งกริบเห็นไหมฮะ อันนี้คือล็อกที่2นะครับขนาด200ตารางวาเท่ากันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นบ่อน้ำขนาด3ไร่เนี่ยเราจะเห็นบ้านเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยนี่ตรงนี้บ้านหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้าอีก2หลัง ตรงนี้บอกเลยครับบรรยากาศ ผมให้บรรยากาศดีมันมาง่ายมันสะดวกเซเว่น lotus เนี่ยเราขับรถไปเนี่ย5 ทีถึง มันไม่มีอะไรเจ๋งขนาดนี้แล้วอะ คนที่ซื้อล็อกสุดท้ายนะครับล็อกสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น100 วากับ100 วานะครับ ก็ อยู่นี่ครับ ล็อกที่2จะมาสุดตรงนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นล็อกที่3ล็อกที่3เนี่ยก็จะมีขนาด100ตารางวา ก็กำลังพอดีพอดีครับใครที่อยากได้บ้านสวนบรรยากาศดีๆอ่ะผมชอบตรงข้างหลังมากกว่าข้างหน้านะ ถามว่าทำไมเพราะว่า เนี่ยดูดิ มันออกมาอยู่แบบโล่งๆแล้วอ่ะ เนี่ยดูพลพรรคมา4ตัว ตามมารีวิวนะ เนี่ยครับโล่งๆอากาศดีๆครับ ผมกล้าพูดเลยว่าตรงนี้สูดอากาศได้เต็มที่อ่ะคือมันไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ฉันอึดอัดอะไรเงี้ยมันโล่งอ่ะเนี่ยล็อกสุดท้ายเนี่ย แต่ผมเชื่อนะว่าล็อกสุดท้ายน่าจะโดนจองก่อนนะ100ตารางวา อ้าวลืมบอกเลย ที่ดินขนาด200ตารางวาถมแล้ว ห่างถนนลาดยางเนี่ย เห็นอยู่เนี่ยครับนิดเดียว นะครับออก333เนี่ยใกล้มาก ราคาเริ่มต้นที่200ตารางวา 250,000 บาทแล้วก็100ตารางวาอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับผมจะ มีเบอร์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับคนที่สนใจที่ดินจะโทรเข้ามานะครับนัดเข้ามาชมได้ครับ ชอบไม่ชอบเราไม่ว่ากันนะครับไม่ซื้อก็ไม่ว่ามาชมดูก่อนโครงการเรามีหลายโครงการนะครับไม่ใช่มีโครงการนี้อย่างเดียว นี่ดูความสูงเนี่ยล่ะ ที่100 วาถมให้ด้วยเป็นไงล่ะครับ เฮ้ยหลบไป <laughs> ขอรีวิวก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้อาหารนะ <laughs> นี่ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ที่สุพรรณบุรีนะครับ นกกระแตแต้แวดเนี่ยเยอะมากนะครับ อาจจะมีเสียงเข้าไปนะครับ แต่ผมว่ามันบรรยากาศนะธรรมชาติ นะครับ ลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าถม100 วาขนาดนี้ครับ ใช้รถใช้อะไรความสูงขนาดนี้ ถ้าถมด้วยตัวเองเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าต้องมีประมาณ 4-5 หมื่น เนี่ยผมถมสูงนะ เนี่ย ไม่ได้ถมต่ำเลย แต่บอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้คุยว่าผมถมได้ถูกนะ เพราะว่าผมได้ดินใกล้ แล้วดินที่ได้เนี่ย ก็บอกตรงครับว่าได้มาฟรีด้วยนะครับ เราก็จ่ายแต่ค่ารถค่าอะไรเงี้ยมันเลยได้ราคาถูกนะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้ใครซื้อก็โชคดีไปนะครับ ได้ราคาที่ไม่แพง แล้วก็ทางขวามือเนี่ยครับ ก็จะเป็นในส่วนของ บ่อน้ำใหญ่เลย มีปลาด้วย แต่ก็ดูจากขนาดแล้วประมาณสักไร่ครึ่งนะครับ เห็นถังแชมเปญอยู่ อ่ะโอเคครับ วันนี้พาชมที่ดินหลายแปลงเลย แล้วก็ รีวิวหลายแปลงเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจที่ดินก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ผมพูดคำหนึ่งเลยว่าเย็น ผมพูดตรงไปตรงมาเลยตอนนี้ผมรู้สึกเย็นเลยล่ะ